สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ วันนี้พูดเรื่องอสมครับเป็นคลิปที่มาเล่าให้ฟังแสดงความคิดเห็นและถือว่าคุยกันก่อนนอนวันนี้กับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านครับตามหัวข้อคลิปเลยนะครับ หัวข้อคลิปที่โชว์อยู่หน้าจอนะครับอสมเริ่มบ่น และ แสดงความกังวลแล้ว บ่นอะไรครับแสดงความกังวลอะไร นะครับของเรานี่มีญาติพี่น้องที่เป็นอสมอยู่ในพื้นที่ นะ แล้วก็ได้ พูดได้คุยกันกับอสมหลายคนเขามีความ มีบ่นมีกังวลออกมาแล้ว คลิปนี้ฟังได้ทุกคนทุกท่านไม่ใช่อสมก็ฟังได้และสะท้อนไปยังรัฐบาลด้วยก็ยิ่งดีอยากให้รัฐบาลมาฟังความคิดเห็นของเราแล้วก็ฟังข้อจริงๆว่าที่อสมบ่นและกังวลเหล่านี้มันจะเป็นปัญหาของประเทศชาติต่อไปในอนาคตในเรื่องวัคซีนนะ วัคซีนหลายคนไม่กล้าฉีดแล้วดู ที่อสมบ่นเนี่ยเขาบ่นเรื่องโควิด -19 ทำงานยากขึ้นในการที่จะ ควบคุมป้องกัน นะครับ แล้วก็อสม มีความเสี่ยงด้วยที่จะติดโรคเวลาออกไปทำงานในชุมชนในการไปติดตาม กลุ่มเสี่ยงติดตามเฝ้าระวังให้คำแนะนำกลุ่มผู้สัมผัสต่างๆนะครับ ยกตัวอย่าง ในรอบ สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ ทุกจังหวัดคิดว่าทุกจังหวัดน่าจะทำแบบเดียวกัน 23 ถึง 29 สัปดาห์นี้ 7 วันเต็มๆนี่อสมออกเคาะประตูบ้าน เพื่อ ให้เกิดความปลอดภัยคือหลังสงกรานต์ผู้อยู่บ้านปลอดภัย นะแล้วก็ในกิจกรรมออกเคาะประตูบ้านนี้มีเชิญชวนรณรงค์ให้พี่น้องประชาชน รับวัคซีนเพื่อช่วยเหลือตัวเองให้ปลอดภัยจากโควิด -19 และเป็นการฉีดวัคซีนเพื่อชาติด้วยคือถ้าคนได้ฉีดวัคซีนเยอะๆนี่ทั่วประเทศนะครับจะเกิดภูมิคุ้มกันแต่ละคนก็มีภูมิคุ้มกันโรคมีภูมิคุ้มกันโรคทั้งนั้นเมื่อฉีดเป็นจำนวนมากๆหลายคนทั่วประเทศนี่มันจะเกิด ภูมิคุ้มกันนะ ทีนี้ ปัญหามันอสมบ่นแล้ว ถามใครก็ไม่มีใครอยากจะฉีดเท่าไหร่ จากแบบฟอร์มที่เจ้าหน้าที่ รพสต เจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้มอบหมายให้อสมไปดำเนินการ นะและเจ้าหน้าที่ หลายแห่งก็ร่วม เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะ ร่วมออกไปรณรงค์กับอสมด้วยไปเคาะประตูบ้านกับอสมเลยนะเจ้าที่เขาก็เป็นพี่เลี้ยงให้อสมเป็นอย่างดีเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่รพสต ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของกทมก็สำนักอนามัยนะก็เคียงบ่าเคียงไหล่กับอสสของเขาฝ่ายกรุงเทพฝ่ายต่างจังหวัดก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่อยู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่ารพสตเนี่ยก็เคียงบ่าเคียงไหล่กับอสม ออกปฏิบัติงานร่วมกันแล้วไปเคาะประตูบ้าน บอกผู้ที่อยู่บ้านให้ทำยังไงให้ปลอดภัยจากโควิด -19 นอกจากนั้นก็รณรงค์เชิญชวนให้สมัครใจ ฉีดวัคซีนก็จะได้จดสำรวจรายชื่อมา เพื่อจะส่งทางการต่อไปว่ามีคนมีความประสงค์จะฉีดวัคซีนมีเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไปตามแบบฟอร์มแต่ปรากฏว่าอสม.เริ่มแสดงความกังวลแล้วเอ๊ะรัฐบาลจะซื้อวัคซีนมาฉีดดิจะมีคนฉีดหรือเปล่านี่รัฐบาลควรจะฟังแล้วตอนนี้ ฟังคลิปนี้ล่ะ ฟังทำไมถ้าเกิดท่านฉีดวัคซีนมาเยอะๆแล้วคนไม่กล้าฉีดนี่ จะเกิดอะไรขึ้น นะ ที่คนเขาไม่กล้าฉีดเพราะทุกวันนี้สื่อ ต่างๆเนี่ยมันคนเข้าถึงกับข่าว นะใครก็เป็นนักข่าวไปหมดตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็น LINE เป็น YouTube <laughs> ไม่ใช่เขาจะดูข่าวสื่อทีวีจานดาวเทียมหรือว่าเพจ Facebook ของรัฐบาลเท่านั้นเขาดูไปหมดเลย พอดูไปหมดเลยนี่ปัญหาช่วงหลังๆมันมี ผู้ได้รับวัคซีนแล้ว มีอะไรนะอาการไม่พึงประสงค์ หรือว่าอาการข้างเคียงภาษาอังกฤษ side effect อะไรก็แล้วแต่จะพูดไป หลังฉีดวัคซีนเนี่ย ที่นี่ข่าวมันก็ออกมาตามสื่อต่างๆมีอาการ หลังได้รับวัคซีนอาการไม่พึงประสงค์หลังได้รับวัคซีนนี่ทีนี้คนได้รับข่าวกลัว มีความกังวลอสม.ไปทำงานยากเลย ขอความร่วมมือขอฉีดอธิบายไป ฉีดวัคซีนแล้วจะได้ความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับความเสี่ยงที่จะมีอาการไม่พึงประสงค์หลังฉีดกับผลคุ้มค่าของการฉีดแล้วจะได้ภูมิคุ้มกันโรคไม่เป็นโควิดเสี่ยงต่อการติดโควิด น้อยลงป้องกันโควิดได้มากขึ้น คนก็ ฟังอยู่ แต่เขายังแบ่งรับแบ่งสู้ว่าเดี๋ยวใครเขาคิดเขาขอตัดสินใจก่อนเห็นไหมเขาถามตอบอสม.ว่าขอตัดสินใจก่อน ก็มีบางคนแล้วที่อ้าวอสม.มาสำรวจบอก เชิญชวนฉีดวัคซีนก็ฉีด มีบางคนขอตัดสินใจก่อนยังไม่บอกว่าจะฉีด มีบางคนปฏิเสธเลยไม่ฉีดเห็นไหม ทำงานยากมากขึ้นนะครับตอนนี้เพราะสื่อต่างออกมา ในทางที่บอกว่ามีหลังฉีดและมีอาการไม่พึงประสงค์อย่างนั้นอย่างนี้ น่ากลัวเขาก็น่ากลัวนะ กลัวโควิดกลัวติดโควิดถามว่าเขากลัวไหมกลัวเหมือนกัน กลัวทำไมไม่ฉีดอ้าวก็อาการพึงประสงค์มันก็น่ากลัวเหมือนกันกับการติดโควิดนี่แหละ ก็น่ากลัวพอๆกันนะอยู่ดีๆเขาไม่เป็นไรเนี่ยพูดตามตรงไปตรงมาตามภาษาชาวบ้านเลยตอนนี้อยู่ดีๆเขาไม่ได้เป็นอะไรนี่เขาเดินไปเดินมาอยู่ พอไปฉีดวัคซีนแล้วเกิดตัวเขาเกิดเป็นอาการไม่พึงประสงค์หลังฉีดวัคซีนยังไง กลัว นะครับ ทางการแพทย์ข้อมูลทางสถิติทางวิชาการก็บอกว่ามันมีอาการไม่พึงประสงค์นะ หลังฉีดมีแต่โอกาสที่จะเป็นนี่ ไม่มากเป็นน้อย เมื่อเทียบกับผลคุ้มค่าที่จะได้รับหลังการฉีดวัคซีนแล้วมันคุ้มค่ากว่า ให้ประชาชนตัดสินใจเอาอย่างนั้น ทีนี้ประชาชนเขา กลัว การตัดสินใจก็ มีคนไม่กล้าฉีดจำนวนหนึ่งแล้วนะครับพอ ต่อไประยะเวลานานขึ้นนานขึ้นเนี่ยวัคซีนก็ยังไม่มารัฐบาลก็ยังไม่ กระจายวัคซีนไปอย่างทั่วถึงแล้วก็การฉีดก็ล่าช้าฉีดไม่ทันใจฉีดไม่เร็ว ฉีดไม่ครอบคลุมโดยไวนี่คนก็คิดมากเมื่อคนคิดมากหลังๆไปนี่เมื่อวัคซีนมาคนจะไม่ฉีดเห็นไหมนี่ไอ้อสมเขาบ่นเนี่ยเขาก็บ่นแบบนี้แหละเขาไม่ได้บ่นว่าเขาลำบากนะเขาบ่นว่ามันทำงานยาก ควบคุมโรคโควิดก็ได้ยากชักชวนคนฉีดวัคซีนก็ยากเห็นไหมมันยากขึ้น นะครับ คลิปนี้ก็ เป็นการพูดคุยกันกับอสมก่อนนอนวันนี้และสะท้อนไปยังรัฐบาลว่ารัฐบาลคิดอะไรอยู่ ถ้าหากว่าคนไม่ฉีดวัคซีนรัฐบาลจะทำยังไงรัฐบาลซื้อวัคซีนมาเยอะๆสมมติสัก50ล้านโดสหรือว่าซื้อครบทุกคนเลย70ล้านโดส แล้ว ซื้อมาแล้วคนไม่ฉีด รัฐบาลจะแก้ปัญหายังไง ในอนาคต เราไม่ใช่รัฐบาลเราก็แก้ให้รัฐบาลไม่เป็น เราก็มีญาติพี่น้องเป็นอสมก็ทำแล้วอสมก็ไปเชิญชวนไปชักชวนพูดอะไรให้ฟังตามหลักที่อบรมมาเจ้าหน้าที่รพส.เขาอบรมให้นะ กระทรวงสาธารณสุขก็มีส่งสื่อต่างๆให้กับอสมให้อ่านให้ทำความเข้าใจแล้วไปอธิบายให้พี่น้องในละแวกคุ้มในชุมชนได้รับทราบฉีด เป็นไงทีนี้มีคนไม่กล้าฉีดเยอะมากเลยตอนนี้ขนาดวัคซีนยังไม่มายังไม่กล้าฉีดแล้วถ้าวัคซีนมาเนี่ยจะเอาไปไว้ที่ไหนรัฐบาล เพราะมีส่วนหนึ่งจะไม่ได้ฉีดคนไม่เขาไม่ฉีดจริงๆนะครับนี่คลิปของเราเนี่ยเป็นคลิปแสดงความคิดเห็นได้เลยว่าล่วงหน้าเลยว่าซื้อวัคซีนมาถ้าเกิดมีจำนวนหนึ่งคนไม่ฉีด จะเป็นยังไง มันจะไม่เสียเลยเพราะว่าวัคซีนเนี่ยต้องอยู่ในตู้เย็นนะถ้ากระจายออกมาเนี่ยความมาตรฐานของตู้เย็นเนี่ยเก็บรักษาวัคซีนไม่ได้ดีมันก็เสียหายเพราะนั้นกระจายวัคซีนเหล่านี้มันมีราคาแพง เมื่อกระจายออกมาต้องฉีดกระจายปุ๊บฉีดโดยเร็วฉีดให้ไวฉีดให้เสร็จ ครั้งหน้าก็ฉีดโดสต่อไปคนละ2โดสเห็นไหม มันจะเป็นอย่างนั้น ความกังวลของอสมเขาบ่นว่าเริ่มทำงานยาก ชักชวนพี่น้องยากในการฉีดวัคซีนช่วยชาติ ไอ้ไปเคาะประตูบ้าน7วันที่ผ่านมานี่มันไม่ยากหรอกก็บอกไปตามหลักเกณฑ์ใครมีความเสี่ยงก็ต้องทำอย่างโน้นอย่างนี้ ออกจากบ้านใส่หน้ากากนะเขาปรับ 20,000 ว่ากันไปปรับสูงสุด นะใครมีกลุ่มใกล้สัมผัสกับกลุ่มเสี่ยงกักตัวสังเกตอาการยังไง มีอาการยังไงต้องไปพบแพทย์หาหมอเพื่อหรือเขาจะต้อง ให้ไปตรวจหาเชื้อใครสัมผัสกับผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงแล้วนะหรือผู้สัมผัสกับผู้ป่วยมาในช่วงสงกรานต์เมื่อกี้แล้วมาบ้าน ท่านก็สัมผัสต่ออย่างนี้ทำไงเขาบอกกันหมดแล้วมันไม่ยากหรอกพวกนั้น ก็แล้วก็เฝ้าระวังไปสัปดาห์2สัปดาห์ผ่านไปถ้า2สัปดาห์ผ่านไปไม่มี ใครมีอาการโควิดก็จบมันก็แสดงว่าคนในละแวกบ้านของเขาที่รับผิดชอบอสมที่รับผิดชอบไม่มีใครเป็นไม่มีใครติดจบนะถ้าติดก็ควบคุมกันต่อไปตามระบบวิธีมันไม่ยาก ส่วนหนึ่งก็ออกแรงไปแล้วอสม ก็ทำงานไปแล้วถึงแม้ว่าทำงานยากและเสี่ยงติดโรคเขาก็ทำไปแล้วส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งกังวลว่าพี่น้องประชาชนจะไม่ฉีดวัคซีน ถามเป็น ก็ฝากเป็นการบ้านไปยังรัฐบาลเลยเมื่อวัคซีนมาเยอะแล้วเมื่อสั่งซื้อได้เยอะแล้ว และมีประชาชนอีกจำนวนหนึ่งไม่กล้าฉีดวัคซีนรัฐบาลจะแก้ปัญหาอย่างไรนี่ก็เป็นโจทย์ไม่ใช่อสมไปแก้อสมเขาทำแล้วไปแนะนำไปชักชวนแล้วทำแล้วแต่คนไม่กล้าฉีดอยู่ยังมีอยู่ทำยังไงกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับ แต่ทิ้งอะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่จะฝากถึงรัฐบาลอีกเรื่องหนึ่งก็คือการปรับเพิ่มค่าป่วยการ ควรจะทำได้แล้ว รัฐบาลเคยแถลงนโยบายไว้แล้วว่าจะดูแลอสมตอนนี้ ผ่านมาแล้วรัฐบาลนี้ ผ่านมาแล้วกี่ปี นะ ยังไม่ได้ก้าวหน้าไปถึงไหนเลยการเพิ่มค่าป่วยการให้กับอสมนะครับยัง 1,000 บาทเท่าเดิมอยู่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เศรษฐกิจมันเป็นยังไงทุกวันนี้เงิน 1,000 บาทมันไม่พอค่าเสียสละแล้วต้องปรับขึ้นให้กำลังใจเขาทำงานยากและเสี่ยงต่อการติดโรค ส่วนที่ได้มาก็คือค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 เดือนละ500เนี่ย ก็ขอบคุณรัฐบาลอยู่แทนอสมอยู่แต่สิ่งที่จะ รัฐบาลควรจะทำเลยก็คือปรับค่าป่วยการตัวที่รับเป็นประจำนั่นปรับขึ้น ปรับเท่าไหร่ก็ปรับท่านเคยให้นโยบายไว้แล้วว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลว่าจะปรับเพิ่มค่าบริการอสมแต่ตอนนี้ยังเงียบอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นปากเป็นเสียงแทนอสมนะ อยากให้รัฐบาลดูจังคลิปนี้แล้วก็รัฐบาลจะแก้ปัญหาอย่างไรเมื่อคน ไม่กล้าฉีดวัคซีนในอนาคตจะไม่กล้าฉีดเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะเพราะฟังข่าว แหมเขากลัวผลข้างเคียงจากอาการ ไม่พึงประสงค์จากฉีดวัคซีนนะครับ เอาคลิปนี้เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มีอะไรคืบหน้าใหม่ๆเกี่ยวกับอสม สิ่งไหนที่จะเป็นสิทธิประโยชน์รัฐบาลจะให้อะไรกับอสมเพิ่มมากขึ้นเป็นความกำลังใจจะนำมากล่าวมาเล่าอยู่เป็นประจำแต่วันนี้มาพูดมาคุยกันก่อนนอนเฉยๆนี่แหละคิดถึงอสมทุกคนทุกท่านครับเพราะว่าช่องของเรานี่มีรายการเกี่ยวกับอสมพอสมควร นะครับเมื่อก่อนนี่ ทุกวันอาทิตย์นี่รายการเพื่อนอสมมีคนดูหลักหมื่นนะ ต่อคลิป แต่ช่วงหลังนี่ สื่อต่างๆก็เยอะเขาก็ไปดูหลายอย่างหลายสื่อก็ไม่ว่ากันนะแต่ที่ใครที่ยังคิดถึงช่องโชคดีดอนยูทูบ ก็มาดูมาฟังรายการเพื่อนอสมทุกวันอาทิตย์ยังเป็นที่ให้อสมได้คอมเมนต์ได้คุยกันได้แลกเปลี่ยน ข่าวสารกันและกันในคอมเมนต์ต่างๆครับ ค่ำคืนวันนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านที่เป็นอสมนอนหลับฝันดีครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ